วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูต้นผักสลัดที่เว้นเอาไว้เพื่อจะเก็บเมล็ดพันธุ์นั่นเองนะคะ ตอนนี้อายุได้ 120 วันน่าจะได้แล้วแหละนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้น้องเพิ่งจะออกดอกเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวสลับกล้องมาดูทางด้านนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็น Green Cos นะคะ Green Cos เนี่ยออกดอกแล้วนะคะ ต้นยาวเลยนะคะ นี่อายุก็จะประมาณ 120 วันเห็นจะได้แล้วแหละนะคะ จริงๆแล้วตามหลักแล้วเขาบอกว่าอายุประมาณ 90 ถึง 100 เนี่ยก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ แต่ขอแอมเนี่ยเท่าที่นับดูนะคะ ตั้งแต่วันที่ลงฟองน้ำนับเหมือนนับจากอายุผักที่ลงฟองน้ำที่เราปลูก
ตามปกติเลยนะคะ
ก็ 120 วันเห็นจะได้นะคะ ก็ถือว่าออกดอกช้า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงหน้าร้อนด้วยผักมันค่อนข้างที่จะโตช้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอันนี้ 120 วันเพิ่งจะออกดอกไม่กี่ต้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ 1ต้นเนี่ยตามข้างๆตรงนี้เห็นไหมคะ เริ่มออกดอก แทงดอกขึ้นมาแล้วนะคะ ทั้งสองข้างรอบต้นเลยนะคะ อันนี้ยังไม่มีเลยเห็นไหม เพิ่งจะเริ่มนะคะ เนี่ยก็จะมีบ้างบางต้น ฟิลเล่ยังไม่เห็นเลยนะคะ และกรีนโอ๊กก็ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ที่เห็นออกดอกอยู่ก็จะมีกรีนคอสตัวเดียวนะคะ นี่ออกดอกแล้วนะคะ ปัตตาเวียก็ยังนะคะ ยังไม่มีท่าทีว่าจะออกดอกเลยนะคะ ตัวกรีนคอสนะคะ อายุเท่ากันนะคะ ผักพวกนี้อายุเท่ากันหมดเลยนะคะ แต่ว่าตัวคอสเนี่ยเขาจะโตไวกว่าเพื่อนอยู่แล้ว ตอนที่เราปลูกขายนะคะ ทีนี้พอเราเอามาทำแม่พันธุ์เนี่ยมันก็เลยแม่พันธุ์ไม่ใช่สิพอเราเอามาเพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาก็เลยจะโตไวก็เลยจะออกดอกไวกว่าตัวอื่นนะคะ นี่ค่ะฟิลเล่ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมฟิลลี่ก็ออกดอกแล้วนะคะ ก็เริ่มจะเห็นแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเรดปัตตาเวีย ออกดอกหรือยังเริ่มแล้วนะ เนี่ยค่ะ เริ่มแทงช่อดอกออกมานิดนึงแล้วนะคะ ก็ มันก็น่าจะได้เวลาได้อายุเขาแล้วแหละนะคะ ประมาณ 120 วันนี่แหละก็จะเริ่มแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ คอยดูนะคะ ให้เขาออกดอกออกเมล็ดแล้วทีนี้เราก็จะเก็บไปตากแห้ง แล้วก็นำมาเพาะเมล็ด อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแปลงทดลองนะคะแอมทดลองปลูกอยู่แค่ 6-7 กล่องนะคะ เพื่อนๆว่ามันจะได้ผลไหม ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าเวลาที่เรา ทำต้นไว้เก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคอย่างเนี่ย อย่างใบอย่างเงี้ย เราจะไม่แน่ใจเลยนะคะว่าเขาเป็นราจุดหรือว่าเป็นเพราะใบแห้ง เพราะว่าต้นมันแก่หรือว่ายังไงนะคะ มันก็เลยมีความกังวลแล้วก็มีความเสี่ยงนะคะ ถ้าเกิดเป็นใบจุดใบราจุดก็มีบ้างนะคะ ถ้าเกิดเป็นใบราจุดมันอาจจะลามไป ผักที่เราปลูกไว้ข้างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรา ถ้าจะปลูกเป็นแปลง เพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราจะต้องแยกออกไปเลยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคเกิด อะไรต่างๆที่มันจะ ส่งผลให้ผักของเราไม่โตนะคะเนี่ย บางต้นมันก็จะเอ็นมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันสูงแล้วก็มันหนักด้วยนะคะ ทีนี้ตัวฟองน้ำกับถ้วยปลูกมันน่าจะรับน้ำหนักไม่ได้แล้ว มันก็เลยจะเอ็นมาแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เขาลงไปข้างล่าง มันก็จะรากลำต้นด้วย มันก็จะลงไปข้างล่างกล่อง ก็เลยปล่อยให้เอ็นแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะหาอะไรมายึด มาค้ำไว้ก็ได้นะคะ เนี่ยหนึ่งต้นมันก็น่าจะได้เยอะอยู่นะคะ ถ้ามันเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์หมดนะคะ อันนี้ก็ น่าจะได้เยอะอยู่ เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะว่ามันออกดอกแค่ต้นเดียวมันออกดอกรอบต้นเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ในหนึ่งช่อเนี่ยมันก็น่าจะมีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกเอง ก็มีผลดีเหมือนกันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ของคนอื่นนะคะ แต่ทีนี้เราก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ ระวังอย่าให้มีโรคพวกราจุดอะไรเงี้ย ถ้าเราระวังให้ดีเวลาเราเอาไปทำเอาไปปลูกไปเพาะเองเนี่ย มันก็จะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะ ทางด้านนี้เป็น ผักที่ ลงไว้ ก็ หลายวันแล้วแหละนะคะเนี่ยเพิ่งจะต้นเท่านี้นะคะถึงแม้ว่าจะเริ่มเข้าช่วงหน้าฝนแล้วแต่ว่าอากาศมันก็ยังร้อนมากๆอยู่แล้วฝนก็เพิ่งจะตกแค่ครั้งสองครั้งเองนะคะมันก็เลย ก็ยังจะโตไม่เต็มที่หรอกนะคะแต่ทีนี้พอเข้าช่วงหน้าฝนจริงๆไม่มีแสงมันก็จะเจอปัญหาอีกแบบนึงนะคะเพราะว่าภาคใต้เนี่ย ฝนจะตกเยอะแสงน้อยแล้วทีนี้ผักก็ยืดก็ไม่โตอีกนะคะก็จะต้องแก้ปัญหาต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะว่าเป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วยแหละนะคะ ทางด้านโน้นกำลังจะลงกล่องนะคะ ลงไปแล้วเมื่อคืน2แถว ทีนี้มันดึกก็เลย ว่าจะลงต่อนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ